การนวดคลายเครียด เจ็ดขั้นตอนง่ายๆ ท่านสามารถฝึกไปพร้อมๆกัน พร้อมแล้วเริ่มกันเลย หนึ่ง ใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางของมือทั้งสองข้าง นวดเบาๆ บริเวณหัวคิ้วทั้งสองข้างพร้อมๆกัน สอง เลื่อนจุดนวดมาที่สันจมูก สาม เลื่อนจุดนวดมาที่ขมับทั้งสองข้าง สี่ ประสานมือที่ท้ายทอย แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดบริเวณขอบกะโหลกศีรษะ ห้า ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดบริเวณสองข้างของกระดูกต้นคอ ไล่จากกะโหลกศีรษะไปยังต้นคอ หก ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางของมือขวา กดนวดบ่าซ้าย เจ็ด ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางของมือซ้าย กดนวดบ่าขวา